นี่ก็กำลังเนี่ยกะว่าเดี๋ยวถ้าพี่โตดูปุ๊บนี่ก็จะกัดลิ้นตัวเองเหมือนกัน
ตายเลยเหรอ
อยู่ไม่ได้หล่อมาก
ว้ายมา
อยู่ไม่ได้ละ
<laughs> อ๋อนี่เวลาเราไปไหนเราก็ไลฟ์
นานๆทีค่ะ
พี่ไม่เคยเลยอ๋อครับ
นานๆที
นานทีนี่คือแทบทุกวัน
ใช่ เกือบทุกวันเซฮายเพื่อนบ้านค่ะ
เกือบทุกวันนะ
อ๋อ
ใช่ อยากแกล้งพี่โตเอาอะไรมาแกล้งพี่โตแย่งฟิลเตอร์ไปด้วยตอนเนี้ย
ใช่
เออทำไมพี่งงว่า อ๋อไม่น่า
ฝากติดตามด้วยนะคะในรายการ
ในรายการ Piano and I นะครับติดตามน้องอิงฟ้านะครับ
ค่ะผม
ร้องเพลงอย่างนี้เลยครับ
กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
หนูอยากได้วิดีโอที่ตัดอิงฟ้าออกเหลือแต่พี่โต
<laughs> เอ้ยเขาร้องดี
เพราะไม่อยากเห็นอิงฟ้า
ไม่ที่เชิญมาตั้งใจเลยเพราะว่าแบบอยากให้เห็นคนอยากให้คนเห็นอิงฟ้ารูปนี้ จริงๆอยากให้ใครรู้ที่เป็นนักร้องเพราะว่าฟังแล้วแบบเฮ้ยคนฟังตั้งแต่ครั้งแรกเราเคยเห็นคลิปแล้วเอ้าคนนี้ร้องเพลงได้นี่ร้องเพลงได้ดีด้วย
อุ้ย
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณพี่โตที่เชิญมาด้วยค่ะ
อืม ครับผม
เป็นเกียรติมากเลย
มีโอกาสจะบวชให้
อยากบวชพี่ซันบอกว่าอยากบวช
พี่ฟ้าทำขวัญจบ
เดี๋ยวเราแบบ
เริ่ม
เริ่มกันเลย
เราต้องใกล้ไปหรือยังคะ
ผมไม่เลยครับได้เลยครับผมขอ10 นาทีกินข้าวได้ไหมครับ
อ๋อ ได้เลยค่ะเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงได้เลย
พี่โตกินข้าวเราได้กินข้าวอยู่กับพี่โต เอาไงดีอะ
เราไม่ได้กินข้าวค่ะเรานั่งดูค่ะ
เอาเหรอ
นะคะฝากด้วย
หนูขอเก็บไว้ในเหล็กดัดฟันสักเม็ดหนึ่งได้ไหม
ขอเถอะ ขอร้องเถอะซัน
ขอร้องเลย
เอาไว้กินพรุ่งนี้
ก็คือตอนนี้ไม่มีใคร concentrate หนูแล้ว ไม่สนใจหนูแล้ว เอาไงกับพวกนี้ดีอ่ะพี่ซัน ลืม daddy ไปแล้วอ่ะ พี่โตมาคือลืม dad เลย
งงเลย
กินนะ
แสดงพวกนี้ไม่ได้รักเราละ
นี่ก็เชิดเหมือนกัน
นี่ครับไม่มี
นี่ว่าจะไม่มาละ
ดูนะ
กลัวแบบฟาดนงฟาดหน้าคนอื่นเขาอะ
อุ๊ย
ขาดจริงรอบนี้ เอาดีๆ
แควกเลย
อุ้ยพี่หมีทำไงอะ จะไปเก็บตังค์ปะ
ของใครอะ
ต้องซื้อแล้วปะ
พี่คะหนูขอซื้อต่อเลยได้ไหมคะ
ถอดแขนออกเลย
บอกขอซื้อแต่ไม่ต้องบอกเขานะว่าทำขายบอกว่าชอบมากบอกว่าน้องอิงชอบตัวนี้มากเลยอยากซื้อเก็บไว้
เขาดู
หรือเขาดูไลฟ์อยู่
เอาแขนออกก่อนไหม
อย่าลบไลฟ์ได้ไหมจะกลับมาดูพี่โตใหม่แรงมาก ไม่ดูหนู
นี่ไม่ให้ดูพี่โตจ้ะ พี่โตมีน้องชายด้วยหล่อมาก
จริงเหรอ
ใช่
เราเป็น FC นะเนี่ย
เราเป็น FC แม่เขาเกษียณสำราญเวอร์ เราไม่ดูพูดจริงๆเราไม่เคยดูพี่โต เราดูแม่เขา
แรงนะ กิบปะ ถ้าเอาทักเรื่องเสื้อขายแบบกิบปะ ดูดิเขินจนกินไปแล้วจนกินไปว่าลืมว่ากาแฟขมมากเลย
หรือว่าจริงๆเราต้องทำอย่างนี้ กิบปะ
ขอที่ เอาไปอะไรนะ
เรื่องนี้ กิบปะ
เจ็บปะนะ
จบ
แควก
FC พี่ฟ้า
ไลฟ์นี้มีเสียงแควก
กว่าจะเข้ารายการ พี่ฟ้า
พี่ซันชัดเลย
เขาเรีย กพี่ฟ้าบอกดิ
พี่ซันชัดเลย
ไม่ใช่พี่ฟ้า และอย่าลืม
เดี๋ยวพี่ฟ้าจะลงไลฟ์แล้วค่ะทุกคน ต้องไปตั้งสติละ นะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ตื่นเต้น
พี่มีหนูขอยืมสายชาร์จหน่อยได้ไหม
ไม่ได้เอามาเลย
หัวเราะเหนื่อยอ่ะพูดตรงนะมันเหนื่อยอ่ะอยู่กับพี่ซันอ่ะ
เดี๋ยว
เหนื่อยกายเหนื่อยใจ
ใครพูดอะไรอีก
เขาบอกว่าไม่ชอบพี่ซัน
อย่ามาเก่งอีพวกหัวโปก ดู
ผู้จัดการอะ รวยกว่านะดูดิ รวยแล้ว
เราเป็น FC อิงฟ้าตัวจริงดูได้
เสียเบิ้ม
นี่ F เลยเวอร์ จริงๆอ่ะถ้าสมมติพรุ่งนี้หนูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหนูจะไม่เป็นไรเลย เพราะว่าหนูซ้อมรวยมาแล้ว
ความลับราชินีเหรอ
ถ้า ใช่ถ้าวันพรุ่งนี้หนูรวยหนูก็เฉยๆ เพราะว่าซ้อมมาแล้ว ใช่
คือจริงๆคุณแม่ก็รวยอยู่แล้ว
ใช่ก็คือซ้อมรวยมาตลอดชีวิต
แต่ว่าตอนนี้คือบททดสอบของชีวิตเฉย
บททดสอบชีวิตให้มันดูแบบตนเล็กๆจริงๆเราเป็นเจ้าหญิง
ๆอ๋อ
ที่เรามีเพื่อนน้อยเพราะอะไรรู้ปะ
เราเป็นนางฟ้า
ใช่ถ้าเราคบกับมนุษย์เยอะๆเราการนั่งฟังเราจะหายไป
ก็จริงนะ
แล้วเราก็เลยคบเพื่อนน้อยๆพอจบ จริงๆอ่ะดอลลี่คือนางเงือก
ไง
ใช่ดอลลี่ไม่ได้อ้วนแต่ว่าบวมน้ำทะเล ถ้าสมมติว่าคบกับมนุษย์เยอะใช่ไหม
กูไม่เกี่ยว
คบกับมนุษย์เยอะก็คือจะมีหางนางเงือกออกมาก็จะไม่ได้ขาดอลลี่ใช้ความผอมแลกกับขามา
ไง ถึงว่าหลังๆไม่เห็นดอลลี่กินน้ำเลยอะ
ใช่
แล้วป้าแดดอะ
ป้าแดดไม่ค่อย ป้าแดดเป็น
กินไม่ทัน
นางแมวป่า จริงๆแล้วแมวนั้นไม่ใช่เป็นแมวเลี้ยง
ไง
ใช่เป็นเพื่อนของนาง เวลากลางคืนนางจะกลายร่างเป็นแมวป่า ออกมากินคน
ยายแดดมันมีความรักหรือเปล่ามันหายไปเลย
พี่แดดมีความรัก
ยายแดดอะ
ใช่ ตอนนี้เขากำลัง in love เบะปากใส่เขา เอาอีกอีกนิดนึง
ได้อีก บอกอีก
เอาเร็ว มา เบะปากใส่ยายแดด เอาอีกได้อีกมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาอีกหน่อย พอแล้วเราต้องไปไลฟ์พี่โตจะกินข้าว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้
ถ้า
พี่ enjoy กับ
ถ้าพี่หมี่กินเมื่อกี้คือกรีด
ทุกคนเงียบจนเรา
ฟังดู enjoy
หา
ถ้าพี่หมี่กินเมื่อกี้ก็คือไม่ไป อันนี้พี่โตกินต้องไป
พี่มีกินก็คือหัวเราะเสียงดัง
หัวเราะเสียงดังเลย
แต่ว่าพี่โตกิน
ต้องเงียบ มันสองมาตรฐานปะ
เดี๋ยวขาดอีกเออไม่เหลืออุ้ย
อุ้ยขาดไปเยอะจริงอะพี่หมี่มันขาดเกือบหมดเลยอะ
อืมเตรียมซื้อเลย
ถามเขาก่อนว่าตัวเท่าไหร่
ขาดจริง
อย่างนั้นถ่ายรูปให้สวยๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะได้ให้อภัย
ได้ครับ
ป้าแดดยังอยู่เหรอ
ป้าแดดอยู่เหรอ
เขาขอเลข470
470มาเหรอ กูไม่ใช่อิงฟ้า
แต่นี่มีความรู้สึกว่าสองตัวมันจะออก42
นี่ว่า511
มาจากไหน
ไม่รู้
ทุกคนลงไลฟ์ก่อนนะขอแบบไปตั้งสติก่อน นะคะเดี๋ยวเจอกันขอบคุณที่เข้ามาดู
ไปเย็บเสื้อก่อนเสื้อขาดแล้ว
รัดน้องไง
อีกิฟอยู่ไหน
ปัก